สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้อง ป้องเหง้า ป้องปลาย ป้องต้น อันนี้ทีมงานเฮากูซูกีซีก็เดินทางมาฮอดประมาณจักโมงแล้วนี่ 2 โมง เฮ็ดงานเกิน โอ้ 5 ชั่วโมงกว่าๆ เด้ บ่ทันได้หยุดได้พักได้ผ่อนกันอยู่นี่ เบิ่งแต่ภาพแต่ละคนติล่ะ โอ้ งามหลาย นี่หลานชาย เบิ่งสภาพแต่ละคนนี่สิได้คลานไปแล้วมื้อนี้ เมื่อย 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 เมื่อยก็สู้ว่าซั่นว่า มาเบิ่งทางด้าน อยู่พุ้น อยู่พุ้นตู้บ่ เบิ่งทางด้านคนสับเฮาสู้บ่สู้มื้อนี้
สู้
โอ้
เร็ว เร็ว เร็ว
เมื่อย เมื่อยก็พอสู้เนาะ
เออ พอสู้ พอสู้ มันสับง่ายง่าย
เออ
พอได้อยู่
ในตู้ ในตู้
ใหญ่พู้น เบิ่งมันหัวบักใหญ่ มันก็ให้อยู่ได้
ฮะ เออ เมื่อยก็พอเฮ็ดอยู่ อยู่กับธรรมชาติว่าซั่นว่า
เออ อยู่ธรรมชาตินี่ว่า
บ่มักในเมืองบ่ ฮะ บ่มักบรรยากาศในเมืองบ่ โอ้ อยู่กับธรรมชาติ
แบบว่าธรรมชาติ
ธรรมชาติอันสวยงาม นี่ก็สิเบิดสภาพคือกันอันนี้ หนังกอซอแกแซทีมงานเฮาว่าซั่นว่า เบิดแล้วมันบอกบ่ทันแล้วเนาะ
โอ้ มันแน่นแถวนี้หั่น หญ้ามันหลาย
หญ้าก็หลายมันแปลงนี่
หญ้าอันนั้นน่ะมันบ่แน่นดอก นี่เจอหญ้าบักอันนี้ นี่ปากกล้วยนี่ โอ้ ฮากมัน
ซ้ำสิผ่านได้แต่ละมื้อนี่ โอ้ย รอดล้มรอดตายว่าซั่นว่า
ดูเขาดิ ขุดมัน 5-6 ไร่ 6 ไร่แล้วมันปกติหอด 5-6 ไร่ 7 ไร่ 300
เบิ่งบักทีมงานกระปอกกระแปกเฮาบักปอดแต่งนี่ เมื่อยบ่หำ เฮ้ย มึงบ่ได้เฮ็ดงานบ่
โอ้ ดีด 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 บ่ดีดอก แต่แกล้งดีด
แกล้งดีด เอาจริงๆ มีแต่นอน
เออ บ่เท่านั้นแหละ
โอ้ มือเดียวโชว์อีก เออ เฮาขุดมันอยู่ไสนี่ บอกเพิ่นหน่อยติ ฮะ บอกคนเบิ่ง เฮาขุดมันอยู่ไสตอนนี้ หน้าตอนนี้ อยู่ไสนี่
อยู่ไสหนอนี่
เศษบาทนี่
อยู่แถวใดวะ
หือ
เออ บ่จัก
อยู่ 9 กิโลบ่ เออ 9 กิโล
เข้ามาซื่อ
ศรีชา ชลบุรี ธรรมชาติสวยงาม
แล้วบางพระ
วาย
เด็กเก็บมันออกอีกแล้ว เอาเด้